สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับต้นก้ามปูหลุด อ่า ก้ามปูหลุดก็เป็นไม้แฝนอีกตัวนะครับ ที่ว่า คนนิยมนำมาปลูกเป็นไม้แฝนนะครับ เนื่องจากลำต้นเขา มีความยืดยาวนะครับ นี่ครับผมก็ปลูกเป็นไม้แฝนร่วมกับไม้ตัวอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หางลิงหางกระรอกหรือว่าว่านพญานาคราชนะครับ นี่ครับ เป็นไม้ที่ชอบแดดรำไร นี่ครับ ลักษณะก็การเลี้ยงก็ประมาณนี้นะครับ ชอบแดดรำไรอ่ะเดี๋ยวมาดูที่มาที่ไปของอ่าต้นใบก้ามปูหลุดก่อนนะครับ นี่ครับเขามีชื่อว่าต้นก้ามปูหลุด อ่าสาเหตุที่ได้ชื่อว่าต้นก้ามปูหลุดนะครับ เนื่องจากว่านี่ครับเวลากิ่งของเขาหักหรือว่าขาดออกไปนะครับ เขาก็จะแตกออกมาใหม่ได้อย่างรวดเร็วอ่าเปรียบดังเช่นของตัวปูนะครับ ปูเมื่อขาของเขาหลุดออกไปนะครับ ก็จะงอกมาใหม่ได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้เป็นที่มาของชื่อว่า ต้นก้ามปูหลุดอ่าซึ่ง ชื่ออื่นก็มีหลายชื่อนะครับ บางพื้นที่ก็เรียกว่าต้นพญาลิด ก้ามปู บางคนก็เรียกว่าต้น ปีกนางฟ้าหรือปีกเมลงสาบ หรือบางคนก็เรียกว่าต้นก้ามปูเฉยๆอ่าก็มีให้พบเห็นโดยทั่วไป ลักษณะของใบนะครับจะเป็นแถบเหมือนทางม้าลายใบมีหลายสีนะครับในต้นเดียวนี่ครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะเป็น ขาว แถบขาวอมม่วงแถบขาวอมเทา นี่ครับแล้วก็มีสีเขียวตัดกับสีขาวอ่า ในหนึ่งต้นนะครับก็จะมีใบหลากหลายสีนี่ครับเสน่ห์เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับปลูกเป็นไม้แฝนเนี่ยจะสวยมากเนื่องจาก ลำต้นของเขาออกยืดยาวได้มีความยาวนะครับ พื้นใบจะเป็นสีม่วงนะครับใต้ใบใต้ใบจะเป็นสีม่วง นี่ครับเป็นไม้ที่ชอบแดดรำไร สามารถปลูกเป็นไม้แฝนนี่สวยเลยครับ ก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับไม้ตัวนี้เราสามารถหักกิ่งหรือลำต้นของเขานะครับไปปักในดินนะครับรดน้ำนิดหน่อยเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ได้เลยนะครับ ซึ่ง ดินที่ปลูกนะครับก็ ควรจะเก็บความชื้นได้ดีแต่น้ำก็ไม่ขังนะครับ นี่ครับสูตรดินที่ผมใช้ปลูกนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปใช้กันได้นะครับเป็นดินร่วนโดยทั่วไปหรือว่าดินใบก้ามปูนะครับอันนี้ใช้ได้ หรือว่าเป็นหน้าดินนะครับเราไปหามาใช้ได้เลยนะครับง่ายๆเป็น ดินใบก้ามปูดินร่วนโดยทั่วไปหน้าดินได้หมดนะครับ ส่วนประกอบตัวที่สองนะครับ อันนี้ใช้ในอัตราหนึ่งส่วนเท่ากันนะครับ ก็เป็นกาบมะพร้าวสับนะครับ กาบมะพร้าวสับเนี่ยก็จะช่วยให้ดินปลูกของเรามีความชุ่มชุ่มชื้นนะครับเนื่องจากว่าต้นใบก้ามปูหลุดชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ กาบมะพร้าวสับที่นำมาใช้ก็ควรแช่น้ำเอาน้ำฝาดออกก่อนนะครับ ตัวที่สามนะครับ อัตราส่วนหนึ่งส่วนเหมือนกันนะครับ ก็เป็นแกลบ แกลบเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยให้ดินนะครับ ให้ดินมีความโปร่งน้ำนะครับ รดน้ำลงไปเนี่ยน้ำสามารถไหลผ่านได้ดี แล้วก็จะช่วยให้ดินไม่จับเกาะกันเป็นก้อนนะครับ ก็เป็นส่วนประกอบหลักง่ายๆนะครับ สามตัว นี่ครับนำมาปลูกแล้วก็อาจจะเติมปุ๋ยคอกนิดหน่อยนะครับ เราก็จะได้ต้นก้ามปูหลุดที่สวยงามแบบนี้นะครับ นี่ครับเสน่ห์ของเขานะครับ อยู่ที่ใบ ใบจะแตกออกเป็นคู่นะครับ แต่ไม่มีก้านใบนะครับ มีกาบใบที่สั้นมาก นี่ครับ เขามีใบที่มีสีสันที่ หลากหลายสีนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นสี ของใบนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับความแก่ความอ่อนของใบ นี่ครับ ใบอ่อนๆก็จะเป็นออกสีม่วงหน่อยๆ แต่ถ้าใบที่แก่ไปแก่ตัวไปนะครับ ใบล่างๆก็จะเป็นแถบสีเทาหรือว่าสีเขียวเข้ม นี่ครับนำมาปลูกเป็นไม้แขวน ก็ เป็นพืชที่เลี้ยงง่ายอีกตัวนะครับ ชอบแดดรำไร แต่อยู่ในที่แดด จัดก็ได้นะครับ แต่ใบเขาก็จะซีดโทรมไม่สวยมาก ทางที่ดีควรปลูกในที่แดดรำไร หรือแดดครึ่งวันเช้าประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นการนำเสนอต้นก้ามปูหลุดนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองหามาปลูกกัน แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ